ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดต ตัว Bypass ล่าสุดให้นะครับผมเนาะ ตอนนี้เจ้าตัว Bypass ตัวสมองสามารถกลับมาใช้ได้แล้วนะครับผมนะ เหมือนว่าError 502 ทางเซิร์ฟเวอร์เขาน่าจะแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ นี่นะครับวันนี้วันที่ 29 เนาะ โอเค อันนี้ก็ผมเข้าบายพาสรอเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะกดโอเคไปเลยเนาะนี่นะครับบายพาสตัวสมองมาเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็ทำการเข้าเกมครับนะ แล้วก็กดบายพาสไปเลย รอแป๊บหนึ่งนะครับผมนะ เมื่อเข้าเกมเสร็จปุ๊บก็เหมือนเดิมครับกาทิ้งกันเลย ก็มาดูกันว่าหายไปไหมนี่หายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็เหมือนเดิมครับ เล่นได้ตามปกติไม่โดนแบน3วันเนาะ แล้วก็อย่าลืมสูตรที่ทำ High FPS นะครับผมนะเปิดตัว Eco Mode ไว้สัก5วิหรือ10วิแล้วก็ปิดนะครับผมนะ วันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผมมาอัปเดตตัว Bypass ให้เฉยๆนะครับผมนะ แล้วก็ลิงก์เดี๋ยวทิ้งไว้ ใต้คลิปนะครับผมนะแล้วก็ รหัสก็ใต้คลิปเหมือนกันนะครับผมนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามหรือกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมนะ ว่ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับผมนะวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ บ๊ายบายครับ see you.